โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม X-SAMKOK อีกเช่นเคยนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์เกาหลี มีตัวละครใหม่มานะ เป็นในส่วนของ องค์หญิงจิ้งจอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill กัน อันนี้คือตัวอย่างนะครับ <coughs> gameplay โอ้โห ตีเป้าเดี่ยวนะ ค่อนข้างแรงนะครับสำหรับ skill อันนี้คือโล่ได้มาจากตัว ตัวนี้นะครับ คือตัวนี้โล่ถึกมากบอกเลย ฝั่งเขาก็จะมีในส่วนของขงเบ้งปิโป้มาแล้วก็จูล่งมาแล้วก็ตัวของ น่าจะเป็นซุนเซ็กเนาะ อืม เออไม่มีตีต่อเนื่องนะ แต่ว่าตีเป้าเดี่ยวค่อนข้างอ๋อ มีการติดเสน่ห์นะครับ ถ้าติดเสน่ห์รู้สึกว่าจะตีต่อเนื่องเหรอ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องไปแปล skill <laughs> บางคนแปล skill ก่อนแล้วค่อยมาค่อยมาดูใช่ไหมแต่ผมดูก่อน เออ โอเคมันตีตัวเป้าเดี่ยว ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู skill กัน คือต้องบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์จีน จีน ญี่ปุ่น เกาหลี แต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับ ยกเว้นนะครับกวนอู ปิโป้ จูล่ง แล้วก็ในส่วนของขงเบ้ง อ่ะลิง แล้วก็ตัวนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยไม่เหมือนกันเลย แล้วก็ ในส่วนของป้ายทองนะครับ ก็สามารถเก็บได้จากตรงนี้ อ่ะได้ห้าใบใช่ไหมห้าสิบ สิบห้านะครับยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับ เออหนึ่งรอบได้ยี่สิบห้าแล้วก็ เราจะได้จากตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ได้อีก วันละสองใบนะครับ ไม่รู้ว่ามันอยู่กี่วัน ถ้าอิงจากอันเดิมก็ประมาณเก้าวันเนาะ ก็เท่ากับสิบแปดนะครับ ก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ สามสิบน่าจะได้ประมาณสี่สิบอ่ะ อืม น่าจะได้ประมาณสี่สิบเนาะสำหรับสายฟรีนะ ก็คือ สองรอบได้หนึ่งตัว เออ เอาไปเอามามันก็เหมือนกับว่ามันก็ สายฟรีก็พอที่จะเล่นได้เนาะ แต่ว่า มันก็จะแบบเหลื่อมล้ำกันตรงที่เจ็ดวันแรกอะแหละ นะครับเจ็ดวันแรกถ้าใครเติมเติมเงิน มันก็จะแบบติด top เซิร์ฟใช่ไหมล่ะ ถ้าใครอยู่อันดับหนึ่งสองสามมันก็จะยิ่งดีใช่ไหม อืม แล้วก็ถ้าใครเติมตรงตรงเนี้ยนะครับ การที่เราเติมตรงเนี้ยคือมันคุ้มค่ามากนะ ถ้าใคร มีในส่วนของงบประมาณในการเติมเนี่ย เนี่ย สามร้อยสี่สิบบาทเนี่ย ผมมองว่ามันมันค่อนข้างคุ้มนะ เออ นะสำหรับตรงเนี้ย มันช่วยเราได้แบบยาวๆเลยนะ อืมมองว่าคุ้มเนาะ เราก็ลงทุนสักหน่อยนึงอะเราเล่นเกมเนาะ อืมก็จะประมาณนั้น นะอันนี้ก็พูดถึงแบบว่า เล่นเกมสมัยนี้เนาะไม่ใช่แบบจะเป็นแต่สายฟรีสายฟรีนะครับอย่างเกม idle น่ะสิ่งที่สำคัญเลยมันก็คือรางวัล idle เนาะ มันก็ควรที่จะต้องเติมรางวัล idle ส่วนแพ็คอื่นๆเนี่ยเราจะเติมหรือไม่เติมก็ได้นะครับผมเนาะโอเคประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill ของ ตัวของ แม่นางจิ้งจอกกันก่อนนะครับ skill หนึ่งนะครับขอแปลเลย เออ หมายถึงน่าจะทำน่าจะทำ damage แหละ <laughs> เป็นภาษาเกาหลีแปลงงนะภาษาเกาหลีอ่ะอันนี้มันแปล ค่อนข้างยากอ่ะ <coughs> เออเป็นการฝึกซ้อมเปิดใจตัวนี้ เหมือนกับทำ damage นะแล้วก็ โอ้โห คือ <laughs> ภาษาเกาหลีแปลไม่ได้ครับผมมัน คือมันงงอ่ะภาษาเกาหลี เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผม แปลในมือถือก็ได้ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษา อื่นเนี่ยมันน่าจะง่ายกว่านี้เนาะ อ่ะ อันนี้เป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับสร้างความเสียหายเวทใส่ศัตรู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับอันนี้ก็คือโจมตีเป้าหมายปัจจุบัน เอ่อโจมตีเป้าหมายด้วยการโจมตีปัจจุบันสูงสุดของศัตรู ไม่แน่ใจนะน่าจะตีตัวที่แบบพลังโจมตีสูงที่สุดหรือเปล่าสร้างความเสียหายเวทเท่ากับ สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายนะครับ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายได้รับในส่วนของ เอ่อ สถานะอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่ไม่สามารถบล็อกได้นะ พลังป้องกันลดลงนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถดำเนินการได้ อ๋อไม่สามารถฟื้นฟูความโกรธได้นะครับ อืมหนึ่ง turn ไม่รู้ว่าจะเป็นสถานะที่มันติด เย้ายวนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามา ดูตรงนี้กัน คือมันแปลงงนะภาษาเกาหลี ผมก็จะพยายามแปลให้มานะ นะ นะครับ ตัวของสีแดงนะครับ หลังจากโจมตีสำเร็จจิ้งจอกเก้าหางนะครับจะเพิ่มเกราะ แปดเปอร์เซ็นต์ โล่ ที่บล็อกไม่ได้นะครับให้กับตัวเองใช้งานได้หนึ่ง turn นะครับซ้อนทับสูงสุดได้สามครั้งนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งเขียวเนาะ เมื่อเริ่มต่อสู้มีการ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ ใช้เวทมนต์ที่ไม่สามารถบล็อกได้กับศัตรูแบบสุ่มหนึ่งตัวนานหนึ่ง turn น่าจะเป็นการเย้ายวนมั้งหรือว่าอะไรสักอย่าง แล้วก็สามเขียวนะครับ เมื่อสิ้นสุดการต่อสู้เพิ่มเกราะของพันธมิตรทั้งหมด แปดเปอร์เซ็นต์ โล่ที่บล็อกไม่ได้ มีอายุหนึ่งปีเหรอ <laughs> ไม่รู้ว่าหนึ่ง turn มั้ง แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ตัว หนึ่งมงกุฎนะครับ เพิ่มความน่าจะเป็นของเวทมนต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเดียวกันเวทมนต์สำเร็จเป้าหมาย ก็จะความโกรธก็จะลดลง ก็เหมือนกับว่าเริ่ม turn เนี่ย ถ้าเราอัพเป็นหนึ่ง หนึ่งมงกุฎนะ มันก็จะมีโอกาสติดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับในการยั่วยวนศัตรู เออ มันได้แบบพวกเพิ่ม เพิ่มโล่ให้กับเพื่อนได้ด้วยนะ ที่แรกผมคิดว่าเป็นโล่ของตัวนี้ แต่ว่ามันก็ ก็เป็นโล่ของตัวนี้เหมือนกันใช่ไหม อืม ก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะ ส่วนตัวผมมองว่า มันก็ตีแรงนะ แต่มัน มันก็เป็นตัวที่แบบ ถ้าเราใส่ถุงแพรที่มันเป็นของเตียวเซียนเนาะ ใส่ถุงแพรเตียวเซียนแล้วใช้เป็นชีเซ็งเนี่ย <laughs> มันจะดีกว่าหรือเปล่า เออ แต่มันได้ในเรื่องของ การที่มีโล่ไงนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเนาะ สายฟรีก็น่าจะได้นะครับ สอง สองรอบได้หนึ่งตัว ก็จะประมาณนั้นนะครับผม ก็พยายามเล่นไปแล้วกันเนาะ สำหรับสายฟรี โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ